ส่วนเหยื่อยางเหยื่อยางทุกวันนี้ระวังนะครับ จะมีเจ้าใดเจ้าหนึ่งไม่จดบอกยางพารามึงหงายท้องกันนะ เพราะกบแบบนี้เดิมทีมา คือเป็นยางซิลิโคน แต่เมืองไทยก็เก่งครับเก่งเอา เอาอ่า เอายางพารามาหล่อ ก็ถือว่าเก่ง แต่เดี๋ยวทะเลาะกันอีกนะผมไม่รู้ว่าไอ้คนไหนคิดก่อนไอ้คนไหนทำขายก่อน เดี๋ยวทะเลาะกันอีก ตอนนั้นพอสยาม Fishing หลายปีผมเห็นคนอย่างไม่รู้แหละไม่รู้ว่าใครก่อนน้องผมไอ้บ๊อบ บ๊อบมันก็นั่งรอมันก็รอกบ กบยางในยุคนั้นมันไม่ฮิต อยู่ในสยาม Fishing ครับ มันไม่ฮิตกัน ก็ไปไม่เป็นกระเดี้ยง เสร็จสักพักตอนหลังมาก็เริ่มเริ่มมา คือด้วยที่บอกว่า ตอนนี้มันเป็นเทรนด์ไอคนที่มันทำคนแรกอะ สิ่งที่ได้มาคือแม่งลองกลุยทางครับ บางทีแม่งเหยียบหนาม ใครจะรู้ว่าประสบความสำเร็จไม่สำเร็จแล้วกว่าที่จะ สินค้าแต่ละอย่างจะสำเร็จขึ้นมาจนให้คนเขายอมรับอ่ะ แล้วมีคนทำตามอ่ะ กว่าจะผ่านมาได้ผมว่า เขาใช้ความเสี่ยงในมุมนึงนะครับผมก็คิดว่านะ ถ้าคนที่ทำต่อจากเขาอ่ะ ก็ควรจะให้เกียรติเขาแล้วกัน สำหรับผมผมมองแบบนี้ แต่อย่าทะเลาะกันเลย ทะเลาะไปไม่เกิดประโยชน์ จริงๆนะครับเหมือนที่อดดี้บอกแหละเอาให้น้องทำมาหากินเถอะ ขออย่างเดียวอย่าก๊อปแบรนด์ผมแล้วกันสำหรับผมผมเลยมองว่า แล้วแต่มุมมองครับถ้าพ่อค้าต้องการกำไรให้มากที่สุด ถ้าศิลปินอย่างน้อยวันหนึ่งที่ไม่อยู่จากไม่อยู่บนโลกนี้แล้วอ่ะแต่จะมีคนรุ่นหลังกล่าวถึง ซึ่งอย่างอาจารย์ผมก็เป็นกายเขาเรียกว่าตำนานที่มีชีวิตอยู่ อย่างน้อยกบแข็งในเมืองไทยก็ ลอกเลียนจากอาจารย์ผมเอาไอเดียจากแอดดี้มา ผมถือว่าเขาคือปูชนียบุคคล ทีนี้ส่วนน้องๆรุ่นหลัง อาจจะไม่รู้จัก หรือแม้กระทั่งผมเองผมอาจารย์ก็อยู่บนแล้วของรุ่นรุ่นผมเป็นรุ่นคาบเกี่ยว น้องเด็กรุ่นใหม่ก็ยังไม่หลายคนครับไม่ใช่เยอะที่ไม่รู้จักผม จนล่าสุดผมไปลงที่ อันนี้ลงเฟซส่วนตัวไม่ลงในเพจ พอดีมันเด้งขึ้นมาด้วยเฟซส่วนตัว คือมีเด็กถามว่าผมตกปลาเป็นหรือเปล่า <laughs> ผมก็อืมครับ ก็เลยบอกเขาอ๋อตกพอได้ นี่คนนั้นเก่งคนนี้ฮะ ผมก็เลยฮะนี่คนนั้นเก่งผมคนนี้เก่งฮะฮะ นึกออกไหมครับคนที่ดังอยู่ใน YouTube ก็ เก่งเก่งเหรอ ผมก็เลยงงอืมเห็นแล้วอืมตีเบ็ดผมคิดในใจนะครับ ตีเบ็ดมึงยังตีไม่เป็นเลย มึงบอกไอ้นี่เก่งผมก็เอาเอา ก็ตามสภาพครับ ก็ประมาณนี้ ประวัติจริงๆไล่ยืดยาวผมอยากให้แค่อยากให้เพื่อนๆของผมได้รู้ว่าจริงๆแล้ว ที่มาที่ไป ถ้าจะมาทะเลาะกันแค่นี้ผมว่าเป็นเรื่องไร้สาระ เพราะอย่างน้อย มันมีอะไรอีกเยอะแยะ บางครั้งการทะเลาะไม่เกิดประโยชน์ครับ ไม่สบายใจทั้งคู่หรอก แล้วก็อย่างที่บอก ถ้าฟ้องถ้าฟ้องลิขสิทธิ์อ่ะแห้ง เฮ้ยบอกได้เลยครับว่าเสียเวลาเปล่า เอาเวลาไปทำหากินดีกว่า